สวัสดีค่ะ พบกับอุอ้วนชวนเที่ยวอีกแล้วนะคะ ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวบ้านรังนก ที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ เราจะไปที่ร้านกาแฟบ้านนก และจะไปเลือกซื้ออาหารปลอดภัย ที่ตลาดบ้านรังนกค่ะ อยู่ติดแม่น้ำท่าจีนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอุอ้วนชวนเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณค่ะ
ค่ะ หลังจากเราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอูจะพาไปที่ตลาดบ้านรังนกค่ะ ฝั่งถนนอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งตรงข้ามกับที่จอดรถเลยค่ะ สวยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือพื้นที่แบ่งปันความสุขและสุขภาพดีของมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยาค่ะ ภายใต้โครงการศาลานา
ภูมิปกติ
น้องแล้วสแตมป์บัตรตรงไหนอะ
สแตมป์ตรงนี้ได้เลย
ค่ะ หลังจากเราสแตมป์บัตรกันเรียบร้อยแล้ว อูกำลังจะเดินเข้าไปด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวด้านขวามือก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นตลาดนะคะ จะไปตรงไหนก่อนคะพี่อ้วน
คาเฟ่เลยคาเฟ่
อ๋อคาเฟ่ก่อน คือรังนกคาเฟ่นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 8.00 ถึง 17.00 น.นะคะ
ตรงนั้นไม่ใช่รังนก บ้านนก
ชื่อบ้านนกค่ะ บ้านนกคาเฟ่แล้ว สวนสวยจังเลยอ่ะ เขาจัดได้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เนาะสวยค่ะ โอ้โห พี่อ้วน ฝั่งโน้นคือแม่น้ำท่าจีน ดีจังเลย เป็นคาเฟ่ โอ้โห ที่นี่บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ติดแม่น้ำท่าจีนเลยอะค่ะ คนก็น้อยนะ โอ้เรือกำลังจะเล่นมาพอดีเลยพี่อ้วน เรือนักท่องเที่ยวนะ สวยจังเลย ว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยู่ริมน้ำนะคะ ไม่ร้อนเลยค่ะ ชอบนะพี่อ้วนนะ บรรยากาศของที่บ้านนกนะคะ บ้านนกคาเฟ่เนี่ยค่ะ อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนเลยนะคะ ชิลมากเลยพี่อ้วนได้มานั่งจิบกาแฟริมแม่น้ำอีกแล้ว มุมนี้สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศภายในรังนกคาเฟ่นะคะ มีทั้งห้องแอร์แล้วก็ที่นั่งเอาท์ดอร์ริมน้ำด้านนอกนะคะ ที่ติดริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ บรรยากาศด้านหน้านะคะ ก่อนเราจะเดินเข้าไปในห้องแอร์ของรังนกคาเฟ่ค่ะ ไม่ใช่รังนกคาเฟ่พูดผิดบ้านนกคาเฟ่ค่ะ ส่วนด้านนอกมีหลายโซนเลยนะคะ ข้อดีของที่นี่เลยที่อู่ชอบชอบก็คือที่ติดแม่น้ำท่าจีนนี่แหละค่ะ แล้วคนก็ไม่เยอะนะคะ บริเวณในตลาดนะคะ โอ้ อู่เข้ามาซื้อนะคะ ผักปลอดสารพิษ โอ้โห ถูกมากเลยนะคะ ที่สวนเกษตรอินทรีย์ดีดีค่ะ บ้านรังนกนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ผักถูกๆที่นี่นะคะ อ๋อ ดูผักบุ้งนี้สิคะ 20 บาทนะคะ ผักบุ้งปลอดสารพิษนะคะ สวนเกษตรอินทรีย์ดีดีค่ะ สุดยอด ตลาดอินทรีย์ ตลาดบ้านรังนกนะคะ เป็นพื้นที่สีเขียวแวดล้อมด้วยธรรมชาติ ติดแม่น้ำท่าจีนเลยค่ะ มะนาวโห่นะคะ ข้าวยำสมุนไพรน่าทานมากเลยค่ะ
ใบร่วงมาจะกวาด ก็ดีเลยไปปลูกนะ โคนใส่เนี่ย ระบายกัน
ข้าวยำสมุนไพรนะคะ กล่องละ 65 บาทค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เขาบอกว่าดอกไม้ทานให้หมดนะ ทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ
พยายามหนีเปรี้ยวครับจริงๆไม่ค่อยอยาก dark มาก ถ้าเราไม่ dark คือเปรี้ยวครับ ใช่เสน่ห์ของอาราบิก้าคือเปรี้ยวมันมีความเปรี้ยวของในตัวอยู่แล้วครับ ซึ่งเรายังคนไทยยังไม่ค่อยมีกาแฟเปรี้ยว ถ้าอย่างเงี้ยเปรี้ยวแน่นอนครับ ไม่เปรี้ยวได้คือถ้าเป็นอาราบิก้ายังไงก็มีครับ แต่ว่าไฟลึกขนาดเนี้ยมันไม่ใช่
น้ำอ้อยมะนาวนะคะ
มันไม่ดีครับ ฮะเป็นเมนู
ของพี่เขามีอ้อยมะนาว
ด้านหน้าของตลาดบ้านรังนกนะคะ ก็ติดกับแม่น้ำท่าจีนเลย สามารถที่จะเดินเล่นแล้วก็มีศาลาริมน้ำให้ด้วยนะคะ สวยจังเลยค่ะ ทำพื้นที่เป็นระดับให้เรานั่งชมวิวของแม่น้ำท่าจีนได้ด้วยนะคะ